Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอกเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนก็แล้วกันนะคะ ว่าความรักในอดีตของชาวราศีกรกฎนั้นเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Cups The World 5 ดาบ Strength และก็ต่อมาด้วย The Moon นะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในอดีตกันเลยนะคะ ก็คือ Queen of Cups ก็เป็นการที่ชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะผู้หญิงในช่วงอดีตที่ผ่านมาเวลาที่คุณมีความรักนะคะ คุณก็มักที่จะเกิดความรู้สึกมีความกังวลสับสนใจนะคะ ทั้งที่ในใจแล้วคุณก็มีความรักที่ล้นเปี่ยมให้กับผู้ชายคนนั้นหรือคนรักของคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่วายที่จะมีความรู้สึกกังวลแล้วก็สับสนอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วก็อ่อนไหวง่ายในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยแหละเนาะ ต่อมาสำหรับไพ่ใบนี้ผู้ชายชาวราศีกรกฎนะคะ จะได้ภรรยาได้แฟนหรือว่าได้คนรักนะคะที่ว่านอนสอนง่ายหรือเธอเป็นคนที่ดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลคุณได้เป็นอย่างดีทำอาหารการกินมีงานฝีมืออะไรเงี้ยเธอก็เป็นดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ ต่อมา เป็นไพ่ The World นะคะไพ่ใบนี้ใครต่อใครก็อยากได้รวมถึงไพ่ The Sun ด้วยนะคะ และ มีชาวราศีกรกฎในอดีตนั้นหลายคนเลยที่ได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆหรือได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวไปเยี่ยมเยียนแฟนนะคะที่เป็นชาวต่างชาติ นะคะก็ได้เช่นเดียวกันหรือตัวแฟนของชาวราศีกรกฎนั้นมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมันเป็นการ แบบได้ไปเปิดโลกกว้างให้กับตัวเองแล้วก็ได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศหรือเขาเดินทางมาหาคุณแล้วได้ไปออกเดินทางร่วมกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีบางคนที่นั่งฟังอาจารย์อยู่เนี่ยนะคะราศีกรกฎได้มาอยู่ที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้คือแบบ อยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะทั่วโลกเลยนะคะคือแบบเปิดกว้างมากอิสระเสรีนะคะ คือความคิดหลักๆเลยนะในอดีตคือชาวราศีกรกฎนั้นอยากจะไปใช้ชีวิตอยากจะไปทำงานอยากจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ต่างประเทศหรืออะไรประมาณนี้นะคะ นะ ต่อมา เป็นไพ่5ดาบ ไพ่ใบนี้ถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วก็ตามนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตนั้นเป็นฝ่ายที่ไม่ยอมลงให้ก่อนหรือเรียกว่าเป็นคนที่มีอีโก้สูงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเวลาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมักที่จะประชดประชันแหนบแนมกันด้วยคำพูดหรือการกระทำ อะไรก็แล้วแต่อยากจะให้คนรักนั้นแพ้หรือว่าอยากเห็นตัวเองนั้นชนะ นะคะเรียกได้ว่า เป็นคนที่แพ้ไม่เป็นหรือค่อนข้างที่จะอีโก้สูง นะคะมั่นใจในตัวเองนะคะ คือเอาชนะคนรักได้แล้วคุณได้อะไร นะคะคุณได้ความสะใจคุณได้ความเหนือกว่า แล้วคนรักของคุณแฮปปี้ไหมอันนี้นะคะถ้าถามว่ารักแท้หรือว่ารักที่แบบมั่นคงไหมไม่ใช่ no way นะคะโอเคต่อมา เป็นไพ่ Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะคะมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นผู้หญิงชาวราศีกรกฎก่อนก็แล้วกันนะคะคือในช่วงอดีตนั้นนะคะดูจากภายนอกคุณน่าจะเป็นคนไม่สู้คนคุณเป็นคนอ่อนไหวอ่อนหวานนะคะ เขาเรียกว่าอ่อนนอกแต่ว่าแข็งในมีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็มั่นคงอยู่ภายในใจหรือภายในลึกๆนั่นเองนะคะ และก็สามารถปกครองลูกน้องสามารถทำให้สามีนั้นเกรงกลัวได้นะคะหรือเรียกได้ว่าสามารถข่มสามีได้เลยรัศมีของผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะคะและไพ่ใบนี้ผู้ชายชาวราศีกรกฎเองนั้นนะคะก็มีกรณีของ กลัวแฟน กลัวภรรยานะคะคือดูเหมือนว่า จะทำอะไรจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนึงจะต้องไปปรึกษาแฟนปรึกษาภรรยาก่อนทุกครั้งเหมือนว่าบ้านหลังนี้นั้นมีผู้หญิงเป็นใหญ่นะคะ หรือคุณจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้หญิงก็ได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นแม่อาจจะเป็นภรรยาอาจจะเป็น ใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงเพศหญิงอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Moon เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีกรกฎนะคะที่บอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นชาวราศีกรกฎมีเรื่องให้คุณคิดนะไม่ใช่ว่าภายนอกคุณจะดูแบบยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรมากมายแต่ว่าภายในใจหรือว่าเวลาที่กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วคุณจะคิดทบทวนแล้วก็มีความเศร้ามีความเก็บเล็กเก็บน้อยมาคิดเล็กคิดน้อยอะไรประมาณนี้นะคะทำให้คุณนี้มีความเครียดสะสม นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาจนทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นไม่ค่อยร่าเริงสดใสเหมือนอย่างที่เคย ก็ได้นะคะจากความเครียดสะสมหรือมีเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจของคุณทำให้คุณเกิดอาการซึมเศร้าและอาจจะพัฒนากลายไปเป็น เขาเรียกว่า mental health problem หรือว่าปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตของคุณได้นะคะอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ถ้าไม่อยากเป็นโรคซึมเศร้าอย่าเก็บเล็กเก็บน้อยมาคิดอย่าคิดมากนะคะหรืออย่าคิดในสิ่งที่มันยังไม่ทันได้เกิดขึ้น นะคะ นะให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ โอเคในอดีตของชาวราศีกรกฎส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะธาตุลมราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ห้าถ้วย หกเหรียญ เด็กถือดาบ The Empress และต่อมาด้วยอัศวินถือถ้วยนั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะก็คือไพ่5ถ้วยนั่นเอง ไพ่ใบนี้ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกรกฎนะคะไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎหรือคู่รักของชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะหรือคนที่เคยรักของชาวราศีกรกฎก็ได้ที่เป็นฝ่ายที่รู้สึกว่าเสียดายจังเลยเสียใจ เสียความรู้สึกเสียโอกาสเสียความรักดีๆที่เคยมีต่อกันหรือมันเคยมีความรู้สึกดีๆความรักดีๆต่อกันมันได้จบสิ้นมันได้พังทลายลงไปแล้วนะคะอาจารย์จึงรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกหรือเพิ่งมารู้สึกตัวว่ารักหรือเห็นคุณค่าของอีกฝ่ายหนึ่งก็ต่อเมื่อกำลังจะเสียอีกฝ่ายหนึ่งหรือเสียไปแล้วก็ได้ นะคะมันเป็นความรู้สึกที่แบบเศร้าแล้วก็ จิตตกอยู่ไม่น้อยนะคะบางคนจบความสัมพันธ์กันแบบงงๆหรือเลิกติดต่อกันไปเลยนะคะก็มีเช่นเดียวกันบางคนอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่6เหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าเป็นความรักที่ เขาเรียกว่า เวลาที่คุณมีความมั่นคงในชีวิตเวลาที่คุณเริ่มที่จะมีหน้าที่การงานดีมีอำนาจหน้าที่นะคะมักจะมีผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยต้องระวังนิดนึงเพราะว่าคนที่เข้ามาไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนในฐานะของคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่เขามักที่จะเข้ามาแล้วแฝงด้วยการที่จะมาขอผลประโยชน์หรือมาเอาผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ เท่านั้นเองนะคะเพราะว่าไพ่เหรียญมันเกี่ยวกับวัตถุนิยมหรือเงินทอง นะคะไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยและคุณเป็นคนที่แถมเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารอีกนะคะจึงทำให้ผู้คนคิดว่าเอาจุดนี้แหละจุดอ่อนของคุณนี่แหละนะคะในการที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะก็ทำให้คุณนั้นเขาเรียกว่า เสียเงินไปเยอะนะคะหรือใช้การลงทุนไปเยอะกับการที่คบกับใครสักคนหนึ่งนะคะอันนี้ในกรณีของชาวราศีกรกฎไม่ว่าผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะใช้ได้ทั้งสองกรณีเลยนะคะยังไงก็ระวังด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Swords นะไพ่ดาบเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกี่ยวกับอุปสรรคหรือการที่คุณจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณหรือคุณกำลังจะมีปัญหาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าชาวราศีกรกฎที่กำลังคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองและแฟนเด็กคนนี้แหละนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ดื้อดื้อเงียบก็ได้นะคะหรือว่าเป็นการที่แบบ ไม่ค่อยที่จะฟังไม่ค่อยที่จะอะไรเขาจะมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาคิดในสิ่งที่เขาเชื่อไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ คุณจึงคอยแบบจะต้องไปเอาอกเอาใจแฟนเด็กหรือคนที่มีแฟนเด็กคนนี้อยู่ เรื่อยๆนั่นเองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้และนะคะเสริมนิดนึงชาวราศีกรกฎนะคะที่มีลูกโดยเฉพาะบุตรชาย เขาจะเป็นเด็กที่ดื้อนะแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากเป็นพิเศษในช่วงนี้คุณเตือนคุณอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อให้เขาได้ประสบด้วยตนเองหรือมีประสบการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเนี่ยเขาถึงจะเชื่อนะคะก็ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Empress ไพ่ใบนี้กรณีของผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะคะ คือคุณมีความเป็นเขาเรียกว่าคุณหญิงคุณนาย แต่งตัวสวยๆแล้วก็ดูมีสง่าราศีของคนที่เป็น นายแม่หรือว่าอะไรประมาณนี้เลยนะ รัศมีประมาณนั้นนะคะแล้วก็ ดูแลความเรียบร้อยดูแลกิจการช่วยเหลือสามีดูแลลูกดูแลบ้านอะไรประมาณนี้นะคะดีไปหมดนะคะแต่ว่าไพ่ใบนี้คุณรู้ไหมมันเกี่ยวกับไพ่ภรรยาหลวง ใน เดือนปัจจุบันนี้คุณอาจจะมาดูและก็มาค้นพบว่าสามีของคุณนั้น มีภรรยาน้อยหรือแอบไปมีภรรยาน้อยนะคะก็ได้เช่นเดียวกันคุณจึงตกอยู่ในสถานะของภรรยาหลวง นะคะโดยสถานะนี้คุณก็ไม่อยากได้นะคะ แล้วก็บางคนแต่งงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะอยากจะมีลูกไว้สืบสกุลก็มีโอกาสที่จะโชคดีหรือมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีว่าจะตั้งครรภ์ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้แต่สำหรับสาวๆคนไหนที่ยังไม่พร้อมก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะท้องได้นะคะหรือท้องที่ไม่พึงประสงค์ได้นั่นเองนะคะเพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์สูงนะสำหรับไพ่ใบนี้ต่อมาคือกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎสำหรับไพ่ใบนี้คือนารีอุปถัมภ์สำหรับผู้ชายนะคะก็อาจจะนารีอุปถัมภ์มาในรูปแบบของแฟนมาในรูปแบบของแม่มาในรูปแบบของผู้หญิงที่คุณเคารพนับถือก็ได้ นะคะที่เขาคอยช่วยเหลือสนับสนุนดูเป็น backup ที่ดีให้กับผู้ชายชาวราศีกรกฎนะคะจะทำอะไรก็โดยการสนับสนุนจากผู้หญิงหรือว่านารีอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ ต่อมาใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกรกฎก็คือ Knight of Cups นั่นเองนะ ก็ความรักนะคะดีๆก็ยังมีอยู่บนโลกใบนี้นะคะอย่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปอาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีกรกฎคนใดที่กำลังรอว่าใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาในชีวิตของคุณหรือมีใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาจีบหรือทำความรู้จักกับชาวราศีกรกฎคนคนนี้นะคะกำลังที่จะเดินทางมาหรือกำลังจะมาถึงแล้วนะคะคือบุคลิกเขาเป็นคนบุคลิกดีนะ แล้วก็ถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้รีบเร่งหรือไม่ได้รีบร้อนที่จะจีบหรือคอมมิตเมนต์อะไรกับคุณมากมายแต่คุณรู้ไว้เลยว่าผู้ชายคนนี้มีความรู้สึกดีๆแล้วก็อยากจะเข้าหาคุณ นะคะนะเขาน่าจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะแล้วก็น่าจะมาจากทางไกลด้วยต่างจังหวัดกันหรือต่างประเทศกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคในปัจจุบันชาวราศีกรกฎส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมนะคะซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ต่อมาจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะก็คือในเดือนแห่งความรักก็คือในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกนะ8ดาบ7ดาบ10ไม้แล้วก็ต่อมาด้วย The Fool และก็2ถ้วยนั่นเองนะคะ โอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าใน เดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีกรกฎนั้นนะคะมีเรื่องอึดอัดใจหรือมีเรื่องเก็บกดกดดันอยู่ในตัวเองที่มันไม่สามารถที่จะบอกใครได้หรือเปล่า คุณจะมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นโดยเฉพาะคนที่กำลังอยู่ในความรักบางที เราก็ไม่กล้าปรึกษาแฟนเราก็ไม่กล้าที่จะไปบอกเขาตรงๆกลัวเขาไม่สบายใจจึงเก็บเรื่องความกดดันนั้นเอาไว้กับตัวเองซะอย่างนั้นนะคะจึงเกิดอาการเก็บกดแล้วก็กดดันตัวเองไม่น้อยนะคะ และก็สำหรับบางคนนะคะยอมทำในสิ่งที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ชอบอาจจะไม่ได้อยากจะทำแต่ก็อยากจะ เห็นความสบายใจของคนที่เรารักเราจึงอยากจะทำให้เขาก็แค่นั้นเองนะคะเพื่อความสบายใจของคนที่เรารักนะคะเราจึงยอมทำให้เขานะบางทีนะ การที่ชาวราศีกรกฎนั้น เขาเรียกว่าอะไร ปิดหูปิดตาตัวเองเพื่อที่จะทำสิ่งนั้นต่อไปปิดหูปิดตาตัวเองเพื่อที่ยังประคับประคองความรักต่อไปทั้งๆที่ความรักของคุณทั้งสองคนนั้นมันก็มีปัญหา อยู่ไม่น้อยแต่บางทีคุณก็พยายามที่จะ หลับหูหลับตาไปบ้างนะคะลืมปัญหาไปบ้างหรือมองข้ามปัญหานั้นไปบ้างอะไรประมาณนี้มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ต่อมาไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าคุณอาจจะมีการย้ายถิ่นฐานมีการได้ไปทำงานต่างถิ่นต่างที่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองสักเท่าไหร่นะจะต้องมีการละหกละเหเร่ร่อนไปทำงานที่อื่นหรือไปสร้างฐานะสร้างครอบครัวที่อื่นก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงแรกอาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องของการมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาอะไรอยู่ภายในนะคะแต่ว่าคุณสองคนนั้นลงเรือลำเดียวกันแล้วยังไงก็ขอให้ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปร่วมกันให้ได้ก็จะเป็นการดีนะคะสำหรับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะต่อมานะคะก็มาดูที่ไพ่10ไม้นั่นเองนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎหรือคู่รักของคุณก็ได้ที่พยายามที่จะประคับประคองหรือพยายามที่จะยื้อจะรั้งหรือพยายามที่จะซื้อเวลาความรักของเราทั้งสองคนเอาไว้อยู่ก็ได้นะคะมันเป็นความอดทนแล้วมันเป็นความยากลำบาก และอาจารย์รู้สึกว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามทำอยู่แค่ฝ่ายเดียวและอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำอะไรเลย นะอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะดูไม่แฟร์ไงก็ไม่รู้นะคะต่อมา เป็นไพ่ The Fool ไพ่ใบนี้อิสระเสรีเจ้าสำราญชอบเดินทางท่องเที่ยวชีพจรลงเท้า คือสโลแกนของไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ อาจารย์จึงรู้สึกว่าใครก็ตามในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่อายุน้อยกว่ากัน นะถ้าชาวราศีกรกฎอายุน้อยกว่า คนรักของคุณคุณน่าจะเป็นตัวตนสำหรับไพ่ใบนี้นะแต่ถ้าคนรักของชาวราศีกรกฎที่อายุน้อยกว่า เขาคนนั้นอาจจะเป็นตัวตนสำหรับไพ่ใบนี้นะคะตัวตนของไพ่ใบนี้คือไม่อยากอยู่ภายใต้การควบคุมของแฟน หรือว่าคนรัก อยากมีอิสระเสรีรักความเจ้าสำราญนะคะชอบแนวการเดินทาง adventure ชีพจรลงเท้าอยู่กับที่ไม่เป็น เป็นคนที่ขี้เบื่อง่ายอะไรประมาณนี้นะคะและชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ นะคะ จะได้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆและอาจจะได้ไปเดินทางไปต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือเขาคนนั้นจะได้เดินทางนะคะจากต่างประเทศมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่สองถ้วยนะคะไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีกรกฎ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะคน ที่แบบได้เจอกับคนที่รู้ใจ นิสัยคล้ายๆกันไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกันก็ควรที่จะ รักษาคนคนนี้เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่รักแท้บางคนนะคะความรัก สุขสม happy ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ก็ได้เช่นเดียวกันนะถือว่าเป็นไพ่รักแท้ถือว่าเป็นไพ่ที่พร้อมที่จะ commitment กันแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำ ต่อมาจะขอดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่ใบแรกนะ2ไม้9ถ้วยและต่อมาด้วย5ดาบนั่นเองนะมาดูที่ไพ่2ไม้ไพ่สรุปก็หมายความว่า ชาวราศีกรกฎนะคิดเป็นร้อยละ 60% ได้นะไม่ว่าจะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะอยากที่จะ รู้จักกับชาวต่างชาติ หรือจะมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติอยู่ในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ หรือติดต่อสื่อสารกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ จากที่อาจารย์เห็นจากตัวไพ่ใบนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าอยากจะฝึกภาษา อยากจะร่ำเรียนภาษา อยากจะไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะ มีความฝันหลายๆอย่างนะคะ บางคนท่องเว็บเดทอยู่ บางคนท่องแอป นะคะ ที่แบบมีชาวต่างชาติเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่ในช่วงนี้ และก็มีโอกาสว่าจะได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนเขาที่ต่างประเทศ หรือเขาจะได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะได้ทั้งไพ่ The Fool และก็ได้ไพ่2ไม้ และก็ต่อมาด้วยนะคะ คือแบบได้เจอไพ่2ถ้วยอีกนะ นั่นหมายความว่าจะมีโอกาสได้เดินทางแล้วก็ได้พบปะได้เจอกันแบบตัวเป็นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ in the person นั่นเองนะ ต่อมา เป็นไพ่9ถ้วย ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่เป็นเพศที่3นะคะ หรือชาวราศีกรกฎคนใดที่กำลังคบหาดูใจกับเพศที่3อยู่ก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ รู้สึกว่าจะเขาเรียกว่าอะไร ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีความมั่นใจและก็ความมั่นคงในความรักครั้งนี้มากๆ ดูแลเอาอกเอาใจกันเป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศที่3เนี่ยจะชอบทำอาหาร เห็นว่าการใส่ใจในเรื่องของการทำอาหารการกินนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ให้ความสำคัญ เขาเรียกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ก็ได้นะ สำหรับไพ่ใบนี้นะสามารถเปิดร้านอาหารได้เลยสำหรับคนที่เป็นเพศที่3ที่เป็นเจ้าของไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ โอเค ต่อมาก็คือไพ่5ดาบ เป็นไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายที่บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ที่เป็นคนที่มีอีโก้สูง ชอบที่จะเอาชนะ ชอบที่จะประชดประชันแหนบแนมคู่รักของตัวเอง เวลาที่ทะเลาะกันหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ มันจะยิ่งลามปาม มันจะยิ่งลุกลามไปกันใหญ่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ฟังนะคะ ฟังตัวเองหรือว่าเชื่อมั่น ในตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะคะ ก็ลองไปคิดดูก็แล้วกันนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะเป็นตัวชาวราศีกรกฎหรือคู่รักของคุณก็ได้ ที่จะเป็นในกรณีแบบนี้นะคะ มันเป็นความรักที่ไม่แฮปปี้นะ ไม่มีความสุข เพราะว่าอยากจะเอาชนะกันตลอดเวลา หรือว่าประชดประชันแหนบแนมกันเนี่ย อาจารย์คิดว่ามันไม่ happy อะนะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ